สรุปหนังสือฝึกใจได้เป็นนายอารมณ์ เขียนโดย Thibaut Meurisse อารมณ์คือพลังงานที่กำหนดทิศทางชีวิตของเราในทุกๆวัน หลายครั้งเรารู้ว่าควรทำสิ่งใด แต่กลับทำไม่ได้ เพราะอารมณ์เข้ามาครอบงำ เรารู้ว่าควรสงบแต่กลับโกรธ เรารู้ว่าควรมั่นใจแต่กลับหวาดกลัว หนังสือเล่มนี้บอกเราว่า ความสุขและความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราที่จะเข้าใจอารมณ์ จัดการมัน และใช้มันเป็นพลังในการดำเนินชีวิต ผู้เขียนเริ่มจากการอธิบายว่า อารมณ์คือข้อมูล ไม่ใช่ศัตรู หลายคนพยายามกดข่มความรู้สึกเชิงลบ เช่นความเศร้า ความกลัว ความโกรธ เพราะคิดว่ามันไม่ดี แต่แท้จริงแล้ว อารมณ์เหล่านี้มีหน้าที่บอกเราว่า มีบางสิ่งในชีวิตที่ต้องการความสนใจ ความกลัวบอกว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่สิ่งไม่คุ้นเคย ความโกรธบอกว่าเรากำลังถูกละเมิดขอบเขต ความเศร้าบอกว่าเราสูญเสียสิ่งสำคัญ หากเรารู้จักฟังอารมณ์โดยไม่ตัดสิน เราจะเข้าใจตัวเองลึกซึ้งขึ้น สิ่งที่ผู้เขียนเน้นคือ เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ทั้งหมด แต่เราควบคุมวิธีตอบสนองได้ อารมณ์เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่วิธีที่เราจัดการกับมันขึ้นอยู่กับการเลือกของเรา เมื่อเราฝึกที่จะหยุดและหายใจลึกๆ ก่อนตอบสนอง เราจะมีโอกาสเลือกการกระทำที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าของชีวิต แทนที่จะปล่อยให้การกระทำถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ผู้เขียนยังพูดถึงความเชื่อมโยง ระหว่างความคิดและอารมณ์ ความคิดคือเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงอารมณ์ หากเราคิดลบซ้ำๆ อารมณ์ลบก็จะขยายตัว หากเราฝึกคิดเชิงบวกหรือมองสิ่งต่างๆ ด้วยมุมมองใหม่ อารมณ์ของเราก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนความคิดคือกุญแจสำคัญของการเปลี่ยนความรู้สึก แต่ผู้เขียนเตือนว่าการคิดบวก ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความจริง หรือหลอกตัวเอง แต่คือการมองเห็นทางเลือกที่สร้างพลังแม้ในสถานการณ์ที่ยาก เขาเสนอวิธีปฏิบัติหลายอย่าง เพื่อฝึกเป็นนายอารมณ์ เช่นการจดบันทึกความรู้สึก การสังเกตความคิดโดยไม่ตัดสิน การหมั่นฝึกสติ และการตั้งคำถามกับอารมณ์ เช่นสิ่งที่ฉันรู้สึกตอนนี้มาจากความจริง หรือมาจากการตีความเกินจริง การถามตัวเองเช่นนี้ทำให้เราหลุดออกจากการถูกอารมณ์ครอบงำ และกลับมาควบคุมได้ อีกหนึ่งบทเรียนสำคัญ คือการเข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากการไม่มีอารมณ์ลบ แต่คือการอยู่กับมันอย่างสงบ หากเรารอให้ไม่มีความกลัว ไม่มีความเศร้า เราจะไม่มีวันได้ลงมือทำอะไรเลย เพราะชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเป็นนายอารมณ์ คือการเรียนรู้ที่จะก้าวเดินทั้งที่ยังกลัว ยิ้มทั้งที่ยังเศร้า และเลือกการกระทำที่มีคุณค่า มากกว่าการยอมแพ้ให้กับอารมณ์ ผู้เขียนยังชี้ว่า ร่างกายกับจิตใจมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง หากเรานอนหลับไม่พอ รับประทานอาหารไม่ดี หรือไม่ออกกำลังกาย อารมณ์ก็จะเปราะบาง และควบคุมได้ยากขึ้น การดูแลสุขภาพกาย จึงเป็นพื้นฐานของการดูแลสุขภาพใจ อารมณ์ที่มั่นคง ต้องการร่างกายที่แข็งแรงเป็นฐานรองรับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทรงพลัง คือการปลูกฝังนิสัยแห่งความกตัญญู และการมองเห็นสิ่งดีในชีวิต เมื่อเราฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่นแสงแดดยามเช้า รอยยิ้มของคนที่รัก หรือโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามา สมองจะค่อยๆ เปลี่ยนโฟกัส จากสิ่งที่ขาดแคลน ไปสู่สิ่งที่มีอยู่แล้ว นี่คือวิธีที่ทำให้จิตใจเบาขึ้น และอารมณ์สงบมากขึ้น ผู้เขียนยังเตือนถึงอันตรายของการปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคตมากเกินไป อารมณ์ลบจำนวนมาก เกิดจากการเอาความคิดไปวนอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การฝึกให้อยู่กับปัจจุบัน เป็นทักษะสำคัญที่ทำให้เรามีอิสระจากความทุกข์ เช่นการโฟกัสกับลมหายใจ เสียงรอบตัว หรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ในขณะนั้น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ คือการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับความจริงที่ไม่ซับซ้อน เขายังเน้นเรื่องความเมตตาต่อตนเอง หลายคนวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง เมื่อมีอารมณ์ลบ เช่นทำไมฉันต้องอ่อนแอขนาดนี้ หรือฉันไม่ควรรู้สึกแบบนี้ แต่การตำหนิตัวเอง ยิ่งทำให้อารมณ์ลบฝังแน่น ผู้เขียนบอกว่า ความเมตตาต่อตนเอง คือการยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์จะรู้สึก และการโอบกอดความรู้สึกเหล่านี้ ด้วยความอ่อนโยน คือหนทางสู่การเยียวยาที่แท้จริง อีกประเด็นที่ผู้เขียนกล่าวถึงคือ การสร้างเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน เพราะเมื่อเรามีสิ่งที่มีความหมายให้เดินตาม อารมณ์ก็จะไม่ใช่อุปสรรคใหญ่ เราจะไม่ถูกความกลัว หรือความขี้เกียจพาออกนอกเส้นทางได้ง่าย ความชัดเจนของเป้าหมายทำให้อารมณ์กลายเป็นเพียงเสียงรบกวน ที่เราสามารถเลือกจะไม่ฟัง ท้ายที่สุด ผู้เขียนสรุปว่าการฝึกใจให้เป็นนายอารมณ์ ไม่ได้หมายถึงการควบคุมความรู้สึกทุกอย่าง แต่คือการเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับอารมณ์ เข้าใจความหมายของมัน และเลือกตอบสนองอย่างมีสติ เมื่อเรามีทักษะนี้ ชีวิตเราจะไม่ถูกลากไปด้วยคลื่นของความรู้สึก แต่เราจะเป็นผู้กำหนดทิศทางเองได้อย่างมั่นคง